สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะบีมาแนะนำเป็นรถยนต์ผ่อนประมาณ 5,000 บาทนะคะสำหรับใครที่หารถเก๋งนะคะ ผ่อนประมาณ 5,000 ต้องดูคลิปนี้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยู่ต่างจังหวัดบีมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้นะคะ ใครที่ดูคลิปนี้โทรหาบีได้เลยนะคะเดี๋ยวเราเริ่มกันจากคันแรกนะคะ เป็น Mitsubishi Lancer EX นะคะ 1.8 GLS นะคะ รถปี 2012 คันนี้ไมล์น้อยมากนะคะ ไมล์เพียง 97,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง คันนี้ราคาอยู่ที่ 279,000 บาทนะคะ ได้รถสวยๆ คันนี้ไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คันต่อไปนะคะ ก็จะเป็นHonda Civic นะคะ FD 1.8e ปี 2009 จด 2010 นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 299,000 บาท คันนี้จะบอกเลยว่าเป็นรุ่นยอดฮิตยอดนิยม ลงขายเนี่ยแป๊บเดียวนะคะ ลูกค้ามาไวไปไวมากนะคะ ยังเป็นรถที่ลูกค้าให้การสนใจเยอะมากนะคะสำหรับ Civic รุ่นนี้นะคะ เป็นตัว FD นะคะ สภาพสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ คันต่อไปเป็น Mazda 2 นะคะสำหรับคันนี้จะเป็นตัว 1.5 Spirit Sport รถปี 2012 ไมล์เพียงแค่ 124,000 กิโลเมตรเท่านั้น ราคาอยู่ที่ 259,000 บาท ตัวรถเป็นสีแดงสวยๆ นะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กแต่งหล่อๆ เลยนะคะสำหรับคันนี้ สวยมากนะคะสำหรับใครที่มองหารถเก๋งผ่อน 5,000 นะคะ แนะนำเลยสำหรับคันต่อไป ตัวนี้ก็เป็นรุ่นยอดนิยมอีกตัวหนึ่งนะคะสำหรับ Handajazz คันนี้เป็นตัว 1.5S ปี 2009 รถสีบรอนซ์ เลขไมล์เพียงแค่ 163,000 กิโลเมตรเท่านั้น ราคาอยู่ที่ 279,000 บาท ได้เป็นตัวรถสีบรอนซ์เงินนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กแต่งหล่อๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้ ใครที่สนใจนะคะ โทรหาบีได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 064-768-6572 หารถเก๋งผ่อนเบาๆ เดือนละ 5,000 กว่าบาทนะคะ แนะนำเลย 4 คันนี้สวยมากๆนะคะ สวยมากจริงๆ แล้วก็เลขไมล์ไม่เยอะด้วยนะคะ ตัวรถสวยสภาพเดิมบอดี้เดิมนะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาก่อนแน่นอนสำหรับลูกค้านะคะที่อยู่ในเขตต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลนะคะบีมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทั่วประเทศเลย นะคะ วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยสำหรับลูกค้าที่อยู่ในเขตกรุงเทพแต่ไม่สะดวกเดินทางมา โทรหาบีได้เลยนะคะเดี๋ยวบีมีไฟแนนซ์บริการวิ่งเซ็นให้เช่นกันนะคะ มีบริการส่งรถให้คุณลูกค้า ถึงที่เลย นะคะ ออกรถฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่าย นะคะ ไม่มีเครดิตก็ออกรถฟรีดาวน์ได้ อยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถได้นะคะ ทักมาคุยรายละเอียดกันได้สำหรับใครนะคะที่อยากได้รูปรถเพิ่มเติมนะคะ ทักไลน์ได้เลยเดี๋ยวบีทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้โพสต์นะคะ กดลิงก์แอดไลน์มาได้เลยสำหรับใครที่มองหารถเก๋งผ่อนเบาๆบีแนะนำนะคะ มีอีกเยอะนะคะ แต่ว่าที่จอดไม่พอนะคะ ทักมาคุยมาขอรายละเอียดกันได้เลยนะคะสำหรับใครที่มองหาอยู่ นะคะ สำหรับวันนี้นะคะบีต้องฝาก สี่คันนี้เป็นอีกทางเลือกนะคะสำหรับใครที่อยากได้รถผ่อนเบาๆนะคะ ทักมาหาบีได้เลยนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บีด้วยนะคะ เดี๋ยวบีลงรถใหม่ๆให้ดูกันเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ